แข้งเทพยืนยัน วิดมาไม่เคยสนใจโจนาธาร เข็มดีแม้แต่น้อย จากกรณีที่ โอบี โอเดนเซ่ สโมสรชื่อดังในซูเปอร์ลีกเดนมาร์กประกาศยกเลิกสัญญาโจนาธาร เข็มดีปราการหลังดาวรุ่งทีมชาติไทยหลังจากก่อนหน้านี้เนสเวดได้ประกาศยกเลิกสัญญายืมตัวกับเจ้าตัวและคืนให้กับต้นสังกัดทำให้ตอนนี้เขาเป็นนักเตะไร้สังกัดรวมทั้งตกเป็นข่าวกับสโมสรในเมืองไทยอยู่หลายทีมโดยมีทีมออกมาปฏิเสธก่อนหน้านี้คือเมืองทอง ยูไนเต็ดอย่างไรก็ตามเขากลับตกเป็นข่าวกับทูแบงค็อกยูไนเต็ดว่าให้ความสนใจกองหลังไทยเดนมาร์กเข้ามาเสริมเกมรับในช่วงเลกที่ 2 โดยที่ผ่านมาปราการหลังวัย 20 ปีหลายสโมสรบีจี
มี ทั้ง
ปทุม ยูไนเต็ด การท่าเรือ FC ทว่ายังไม่มีการยืนยันความชัดเจนว่าสุดท้ายแล้วสโมสรไหนจะได้ตัวแนวรับลูกครึ่งรายนี้ไปประจำการแนวรับในเลก
สุด
2 แต่ล่าสุดมีการยืนยันออกมาจากทางผู้บริหารของแข้งเทพแล้วว่าพวกเขาไม่เคยให้ความสนใจในตัวของโจนาธาร เข็มดีและออเรลิโอ วิดมากุนซือใหญ่ก็ไม่เคยบอกให้บอร์ดบริหารต้องเร่งบรรลุข้อตกลงเพราะไม่ได้ให้ความสนใจตั้งแต่แรกรวมทั้งรู้ข่าวในแคมป์ของทีมชาติไทยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วงที่เขาเล่นให้กับชุดใหญ่ตลอดจนชุดรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี สำหรับสโมสรทูแบงค็อกยูไนเต็ดจบการแข่งขันเลกแรกของศึกรีโวไทยลีกฤดูกาล 2022-2023 อันดับ
ด้วย
4 ของตารางลงสนาม 15 นัดเก็บได้ 8 คะแนนตามหลังบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดทีมจ่าฝูงอยู่ 11 คะแนนโดยมีข่าวดีตรงที่ไมเคิลฟานเคสการ์ดน่าจะต่อสัญญาออกไปหลังจากที่เจ้าตัวยอมลดเงินเดือนลงมาแล้วทว่าทิสตองโดน่าจะเก็บข้าวของออกจากทีมอย่างแน่นอนในเลก
ยอม
2หนองบัวเปิดตัวอดิศรจากท่าเรือรวมทีมด้วยสัญญายืมตัวพญาไก่ชนหนองบัวพิชยา FC ประกาศเปิดตัวเก่งอดิศรพรหมรักกองหลังดีกรีทีมชาติไทยชุดใหญ่จากสโมสรการท่าเรือ FC เข้ามาร่วมทัพอย่างเป็นทางการหวังเข้ามาช่วยขันแนวรับให้เหนียวแน่นและอยู่รอดให้ได้หนองบัวพิชยา FC เคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องหลังจากที่ได้อิมพอร์ตเลโอนาร์โด หลุยส์ ดอสซันโตสเซนเตอร์แบ็กสัญชาติบราซิเลียนเข้ามาล่าสุดได้บรรลุสัญญายืมตัวเก่งอดิศรพรหมรักกองหลังดีกรีทีมชาติไทยชุดใหญ่จากสโมสรการท่าเรือ FC เข้ามาร่วมทัพเพราะหวังจะเป็นกำลังหลักในการช่วยให้แนวรับเหนียวแน่นยิ่งขึ้นโดยเมื่อวันที่ 15 ธันวาคมที่ผ่านมาพลพรรคพญาไก่ชนหนองบัวพิชยา FC ได้ทำการเปิดตัวเก่งอดิศรพรหมรักอย่างเป็นทางการในการเข้ามาเป็นสมาชิกและครอบครัวเดียวกับพญาไก่ชนโดยเจ้าตัวจะลงซ้อมกับทีมทันทีในวันเดียวกันสำหรับอดิศรเล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็กและแบ็กขวาปัจจุบันอายุ 29 ปีทีมชาติตั้งแต่รุ่นอายุไม่เกิน
ติด
19 และ 23 ปีแถมยังติดชุดที่คว้าแชมป์ AFF Suzuki Cup 2014 และ 16 รวมถึงแชมป์ซีเกมปี 2015 เจ้าตัวยังเคยเป็นเยาวชนฝึกหัดของบุรีรัมย์ PEA ก่อนย้ายมาค้าแข่งกับเทโรศาสนะและเมืองทองยูไนเต็ดและย้ายมาอยู่กับการท่าเรือ FC ในปี 2020 แต่ด้วยอาการบาดเจ็บทำให้ได้ลงสนามช่วยสิงห์เจ้าท่าเพียง 23 เกม ยิงและแอสซิสต์อย่างละ 1 ประตู ก่อนที่จะย้ายมาช่วยผนึกแนวรับให้กับหนองบัวพิชยะในเลกที่ 2